วันนี้เป็นทริปปากเซลาวใต้ X ทุ่งหวายนะครับ บรรยากาศโคตรดี จะเป็นยังไงรอติดตามชมกันนะครับ ที่ไปซ้ายแคนาดาไปออกงานทั้งใด
ต่างประเทศ
เอ้ย โอ้สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยว พาไป หากินเนี่ยหอยหอยหวานหอยหวาน
กระเป๋ากับกีตาร์มาไว้อีกก็ได้จังหน่อย
เดี๋ยวไปทอดอยู่หมอ เขายังอยู่หมูไทยไปอยู่ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
แฮมวี่แฮมวี่ อ๋อ โอปะ รอโพส นี่ จีโน่ดอนเดชก็มาเฮียเนก็มา อ๋อ ใช่ โอ้ยยาว ยังมายาวยังมาตอนนี้ ว่าเสียงดีแท้ว่าเสียงทำดีแท้ หันใส่เบิ้งผู้เสียเฮ้ย เรามาถึงปากซีครับร้านอุสาไลเบอรี่เฮาส์นะครับ เจ้าของหานมาแล้ว เสียหาย
Hello.
เด็ก
ไม่ไม่แกะสาย ไม่บอกไม่ศพเด้อไม่บอกสายไม่ไม่แกะสายดู
สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ จากที่เมื่อคืนหนักหน่วงกัน วันนี้เราจะเดินทางต่อไปทุ่งหวายโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะฮะไปเจอกัน เอ้ยมีอะไรกินบ้างครับ
อ้าวรายการตัวที่เด็ดที่เด็ดไม่ยังครับ
ต้มแซ่บ
ฮะ
อ๋อไก่ นิดเดียว น้องซื้อยังครับ
เมนูแดง
ซื้อหนูแดง อายุจักปีแล้วครับโทษด้วยครับ
สิบห้าปี
สิบห้า Let's go everyone.
ครับ พี่โชว์หน่อยครับ
เอา ไปตามมา
ในที่สุด
ครับหมูกระทะปากเซ่ครับหมูกระทะปากเซ่ รสชาติ
เปิดนี่เปิด
เดี๋ยวก็ต้องเป็นคนคุณยงของหลังนางแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ว่าผมที่บ้านหรือ
ไก่แล้ว
ไอ้กินลูกเดียว
อ๋อตอนไหน เยอะแถว
ตัวเมียว
สนามบิน ห่วยไปห่วยร่วมเดี๋ยว ขึ้นไปถือว่ามันนั่งกินคนเดียวอีก
เฮ้ตอนเช้ามีข้าวต้มนะครับ สวัสดีครับ เตรียมกลับบ้าน ที่วัด
ฮะจอดด่าเขาเถอะ
ปฏิวัติขับเอง
เราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปไปไหนต่อครับ
จบทริป Pakse X ทุ่งหวายนะคร ไว้เจอกันทริปต่อไปเราจะไปที่ไหนรอติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ